ตอนนี้เราหนีจากคุณครูอยู่เนี่ย คุณครูนะทุกคน ตอนนี้กำลังจะมาตีเราแล้ว นะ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 นี่นี่นี่ ตอนนี้ คนนี้ชื่อว่ามิตานะทุกคนเป็นน้องเราเอง แต่อยากเป็นคุณครูตอนนี้มาตีเราอยู่เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไรเหรอคุณครู ทำไรอ่ะ
น้องจะแสนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมาตีคุณไม่ใช่คุณครูมาตีนักเรียนเร็ว นักเรียนโดดเรียนแล้วนะ หนีจากคุณครูได้แล้วนะคุณครูอยู่นั่นน่ะ นะคุณครูน่ะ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 ใครเห็นใครเห็น อยู่นั่นน่ะ คุณครูอยู่นั่น ตอนนี้บันไดนะทุกคน คุณครูขึ้นไม่ถึงสุดนั่นหรอก นะตอนนั้นนะมาแล้วทุกคนมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยไม่ คุณครูกำลังจะไล่ฉัน เราต้องขึ้นบันไดก่อนนะทุกคน ขึ้นบันไดขึ้นบันได โอเคขึ้นแล้วนะทุกคน ตอนนี้คุณครูกำลังขึ้นมาอยู่ ตอนนี้คุณครูไม่รู้นะ ว่าจะขึ้นมาสุดได้ไหมเนี่ย ตอนนี้กำลังพยายามขึ้นอยู่นะทุกคน เราก็จะรอดไปตรงนั้นนะ ทุกคนรอดมาแล้วทุกคน เย้ อยู่ตรงนี้ คุณ